มหัศจรรย์ปลาฉลาม ในปี 1970 นายแพทย์จูดาห์ โฟกแมน แห่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เสนอแนะวิธีการต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง โดยการค้นหาวิธีการที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของกลุ่มเส้นเลือดฝอย ที่นำสารอาหารไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็ง ในปี 1983 นักวิจัย2คนจากสถาบัน Massachusetts Institute of Technology ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ตีพิมพ์ผลงานการวิจัยสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม และค้นพบว่ามีสารซึ่งออกฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของกลุ่มเส้นเลือดฝอย ที่ไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็ง เป็นการตัดแหล่งอาหารของเซลล์มะเร็ง มีผลให้เซลล์มะเร็งซึ่งเกิดขึ้นแล้วฝ่อตัวลง และยับยั้งเซลล์มะเร็งที่เพิ่งเริ่มเกิดใหม่ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนายแพทย์ไอวิลเลียมเลนจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ค้นพบต่อในเรื่องนี้ และเขียนหนังสือชื่อ Shark Don't Get Cancer: How Shark Cartilage Could Save Your Life ในหนังสือได้กล่าวถึงการรวบรวมผลงานวิจัยของแพทย์หลายท่าน ซึ่งค้นพบว่านอกจากสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งแล้ว ยังสามารถลดอาการอักเสบและเจ็บปวดของไขข้อต่างๆได้ และยังช่วยในการรักษาโรคเรื้อนกวาง หรือสะเก็ดเงินสะเก็ดทองได้อีกด้วยส่วนในเรื่องของการป้องกันและลดอาการอักเสบของข้อต่อ โดยเฉพาะโรคข้อเสื่อม เข่าเสื่อมนั้น บริเวณข้อต่อกระดูกสันหลังและข้อต่อต่างๆ เป็นกระดูกอ่อน ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนนวม หรือกันชนไม่ให้ปลายกระดูกแข็งมาเสียดสีกัน ส่วนประกอบของกระดูกอ่อนจะมีสารที่เรียกว่าคอนโดอิทีนซัลเฟตเป็นปริมาณมาก ซึ่งเป็นสารที่ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำ หรือเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของนวม ที่ป้องกันการเสียดสีของปลายกระดูกแห้ง ที่ป้องกันการเสียดสีของปลายกระดูกแข็งสองท่อนนั่นเอง เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้น นวมส่วนนี้จะยุบตัวลง และเมื่อเรามีน้ำหนักตัวมากขึ้น กระดูกท่อนยาวบางชิ้นจะรับน้ำหนักจำนวนมาก เช่น กระดูกหัวเข่าเป็นต้น ทำให้ปลายกระดูกแข็งมีโอกาสชนและเสียดสีกัน ทำให้เกิดอาการข้อเจ็บ ข้อเสื่อม เข่าเสื่อมตามมา การแพทย์แผนตะวันตกโดยเฉพาะในทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกา มีการใช้สารคอนโดรอิทีนซัลเฟตกันอย่างกว้างขวาง ในการป้องกันและรักษาคนไข้ที่เจ็บป่วยด้วยอาการข้อเสื่อม เข่าเสื่อม เพราะดีกว่ายาแก้ปวดธรรมดา นอกจากจะบรรเทาอาการปวดและอาการอักเสบแล้ว สารคอนโดรอิทีนซัลเฟตยังสามารถชะลออาการเสื่อมและป้องกันอาการเสื่อมได้ด้วยในกระดูกอ่อนปลาฉลามจะเป็นแหล่งของสารนี้ในปริมาณมาก ถ้าคุณไม่สามารถรับประทานหูฉลามได้ทุกมื้อ สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม ยังสามารถใช้เป็นทางเลือกสำหรับอาการข้อเสื่อม เข่าเสื่อม และมะเร็งได้ นอกจากนี้สารคอนโดรอิทินซัลเฟตยังเป็นโครงสร้างของสารประเภทฟองน้ำในชั้นหนังแท้ด้วย ดังนั้นผลพลอยได้ก็คือผิวที่สวยเปล่งปลั่งลดริ้วรอย สวยขึ้น ตึงขึ้น พร้อมกับสุขภาพดีขึ้นด้วย
วันนี้เนี่ยผมได้ไปชำเลืองตาเห็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยแก้ปัญหานะฮะและช่วยป้องกันโรคที่มีปัญหากับผู้ป่วยที่เป็นอันดับ2ของโลกนั่นคือโรคอะไรรู้ไหมครับโรคที่น่าสนใจและน่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือโรคกระดูกครับเขาบอกว่าทุก 22 วินาทีจะมีคนเป็นโรคกระดูกหรือกระดูกหัก 1 คน ผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับที่จะดูแลเรื่องกระดูกได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของแคลเซียม และวันนี้ครับบริษัท Successmore มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยคนมีปัญหาเรื่องกระดูกข้อเสื่อมข้ออักเสบแล้วก็เป็นโรคต่างๆที่เกี่ยวกับกระดูกนะฮะที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ Deer ครับเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนิวทรินอนบริษัท Successmore จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ Deer มีส่วนประกอบของกระดูกอ่อนปลาฉลามใส่มากถึง 6,300 มิลลิกรัมเลย และยังมีใส่ในส่วนของแคลเซียม ซึ่งเป็นแคลเซียมชนิดอะมิโนคีเลตพร้อมเอาไปใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการแบบแคลเซียมคาร์บอเนตครับผม แล้วยังมีส่วนประกอบที่น่าสนใจอีกตัวหนึงก็คือใส่ส่วนประกอบ L-arginine ด้วย ถามว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ดูแลมวลกระดูกที่น่าสนใจวันนี้นะครับ ลองทานดูแล้วจะรู้ครับว่าผลิตภัณฑ์ Successmore เป็นแบบไหนนะครับ สนใจรายละเอียดติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง